สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic ในคลิปนี้มาแนะนำกันนะครับว่าใครที่เป็นสายเติมน้อยเนี่ยควรจะเติมแพ็คไหนดี เผื่อบางคนที่ยังไม่ได้เล่นช่วง closed beta เนี่ยจะได้วางแผนถูกว่าจะเติมอะไรบ้างนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านแอดมินที่ Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ หรือว่าจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอช เพื่อเป็นการ support สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ พอดีวันที่ผมอัดเนี่ยคือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์ ซี ยังไม่เปิด ก็เลยมาดูราคาที่เซิร์ฟเวอร์จีนกันนะครับ โดยแต่ละแพ็คในเซิร์ฟเวอร์จีนจะเป็นราคาแบบหยวนนะครับ ก็จะเอาไปคูณ สี่จุดเจ็ดหก เป็นราคาบาทนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเงินเซนีโดยตรงเนี่ยก็สามารถเติมได้ สอง แพ็คนะครับ ก็มาเติมที่ตรงไอคอนแมวตรงนี้นะครับ จะมี สอง แพ็คที่น่าเติมก็คือหีบสีฟ้าแล้วก็หีบสีม่วง ตัวหีบสีฟ้าราคาอยู่ที่ หกสิบแปด หยวน ตีเป็นเงินบาทก็คือประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาท เงินเซนีที่ได้จากแพ็คนี้ก็คือ สิบสามจุดหก ล้านนะครับ ตก M ละ ยี่สิบสามจุดห้า บาท โดยถ้าใครเติมแค่แพ็คเดียวเนี่ยเติมแพ็คนี้ก็สามารถซื้อของที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ต่างๆได้ครบเลยนะครับ เผื่อบางคนไม่อยากวิ่งเก็บกล่องในช่วงแรกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเก็บเลเวลนะครับ ตัวเสื้อ หนึ่งล้านห้าแสนเซนีนะครับ ได้ job เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวโล่ได้ job เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกล้านห้ารวมเป็น สาม ล้าน ผ้าคลุมเพิ่ม job อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกล้านห้ารวมเป็น สี่ล้านห้า ตัวรองเท้าเพิ่ม base อี พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกล้านห้ารวมเป็น หก ล้าน ตัวประดับ สอง ข้างนะครับ ข้างละ สอง ล้าน รวมเป็น สี่ ล้านนะครับ ได้ base ข้างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็รวมเป็น สิบ ล้านแล้วนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธนะครับ อีก สาม ล้านเซนี ได้ base เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมแล้วตรงนี้ก็คือ สิบสาม ล้านเซนี เติมแค่แพ็คนี้แพ็คเดียว สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เอาไปซื้อของได้ครบเลย แล้วก็เหลือตังค์อีก หกแสน ก็เอาไปตีบวกหรือว่า enhance อุปกรณ์ก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวแพ็คนี้จะเติมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งแพ็คถ้าเกิดใครอยากเติมเพิ่มเนี่ยก็มาเติมแพ็ค หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หยวน ราคาเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่ได้เงินเซนีมาทั้งหมด สามสิบเก้าล้านหกแสน ตก M ละ ยี่สิบสามจุดห้า เท่ากับแพ็คด้านบนเลยนะครับ ซึ่งแพ็คนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการเงินไปซื้อพวกชุดเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ด้วย แล้วก็เอาไปซื้อแฟชั่นที่อยู่ตรงกลางน้ำพุพอนเทล่าด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยววันที่เกมเปิด สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แฟชั่นเซตนี้มันจะขายแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ วันถัดไป สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จะเปลี่ยนเซตแล้ว ซึ่งเจ้าตัวหีบชมพูกับหีบสีฟ้านี่นะครับ มันจะตก M ละ ยี่สิบสามจุดห้า บาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแพ็คปกติอย่าง สิบแปด หยวนเนี่ยมันจะตก M ละ ห้าสิบ บาทนะครับ อีกหนึ่งแพ็คที่น่าเติมก็คือเข้าไปที่หน้า Event แล้วก็ Adventure Log นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันก็คือ pass โดยเราสามารถเติม pass ช่อง สอง ช่อง สาม เพิ่มเติมได้นะครับ pass ช่องที่ สอง จะต้องใช้เงินประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ pass ช่องที่สามเนี่ยจะต้องใช้เงินประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โดยการเติมพาร์ทช่อง สอง ช่อง สาม เพิ่มเติมมันเนี้ยจะได้เซนีเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะหนึ่งช่องที่เซนีมันให้รางวัลมาเนี้ยมันเป็นหลักแสนเลยนะครับ แต่ว่าช่องที่มันแจกฟรีเนี่ยมันจะแจกแค่หลักหมื่นหรือว่าแสนต้นๆเท่านั้น และนอกจากได้เซนีแล้วยังได้ของต่างๆเพิ่มเติมอีกอย่างเช่นตัวบัตรเอาไว้แลกอาหารนะครับ ซึ่งบัตรหนึ่งใบสามารถไปแลกอาหาร ห้า ดาวได้ สิบ จานเลยนะครับ ดังนั้นในช่วงต้นเกมที่ไม่มีหมวกสโนว์บอยแบบนี้นะฮะก็จะดัน damage ได้เพิ่มขึ้นเยอะจากการกินอาหารนะครับ หรือว่าได้หิน Stone of All Things นะครับเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการอัพขั้นอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ได้ยา Time Potion เอาไว้กดเพื่อเอา stamina ลงดันนะครับจะได้ลง dungeon ได้เพิ่มขึ้น ได้บัตรโนแลนเอาไว้เก็บสะสมแล้วก็ไปสุ่มการ์ดบอสที่ King Poling กลางพอนนะครับ แล้วก็ได้พวกโอริอิลูเอาไว้ตีบวกในช่วงแรก ได้เหรียญมอลลาคอยเอาไว้ออฟแมวในส่วนต่างๆ ได้กล่องเอาไว้เลือกอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ จะได้ทุ่นแรงในการเสียเซนีน้อยลงนะครับ แล้วก็ยังได้ไอเทมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ โดยถ้าคำนวณแค่เฉพาะเซนีทั้งแถวนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับจะได้เซนีรวมแล้วประมาณ สอง ล้าน แถวที่ สอง จะได้เซนีประมาณเจ็ดล้านห้าแล้วก็แถวที่ สาม จะได้เซนีประมาณ สิบห้าล้านแปดแสนนะครับ ซึ่งถ้าคำนวณมาแล้วนะครับ แถวที่ สอง จะตก M ละ สามสิบสอง บาท ส่วนแถวที่ สาม จะตก M ละ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแถว สอง แถว สาม มันจะได้ไอเทมอื่นเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี จากการเก็บเลเวลพาร์ทได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะในช่วงต้นเกมเนี่ยวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์มันมีเวลาเก็บเลเวลพาร์ทแค่ประมาณ สิบห้า วันเท่านั้น ดังนั้นใครที่มีงบก็เติมพาร์ทช่อง สอง ช่อง สาม เพิ่มเติมก็ได้นะครับ อีกหนึ่งแพ็คที่ผมอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA หรือเปล่าก็คือแพ็คที่ collab กับ One Punch Man มันจะมี หนึ่งแพ็คด้านขวาที่ขาย หนึ่งร้อยหกสิบแปด หยวนนะครับ ตัวแพ็คนี้เมื่อเปิดกล่องมันจะได้เงินเซนีมาทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านเซนีนะครับ ที่เป็นราคา M ก็คือประมาณ M ละ สามสิบเอ็ด บาท ซึ่งมันแพงกว่าการเติมแพ็คที่มันเป็นหีบสีฟ้ากับหีบสีชมพูนะครับ แต่เพียงแค่ในแพ็คนี้มันจะได้พวกอุปกรณ์ที่ collab กับ One Punch Man ด้วย อย่างเช่นตัวของ costume ชุดนะครับ แล้วก็ตัวของ costume ส่วนหัว และสุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเติมแพ็คไหนอย่าลืมเติมกับ Pay to Win Top Up ด้วยนะครับ และเมื่อเติมผ่าน Pay to Win อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอช เป็นการ support streamer ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ